มามีเขาเล่นกีตาร์ให้ฟังไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจ
ดราม่าจนได้เจมส์ จิรายุอยากเล่นกีตาร์ให้โฟมฟัง แต่เจอภรรยาช็อตฟีลแรง ออกมาไลฟ์สดเพื่อพูดคุยกับแฟนๆ มากยิ่งขึ้นสำหรับโฟมเบญจมาศภรรยาของพระเอกหนุ่มเจมส์ จิรายุ แต่ล่าสุดกลับกลายเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อมีบางช่วงบางตอนที่เจมส์ จิรายุนั้นอยากโชว์เล่นกีตาร์ร้องเพลงให้ฟัง แต่ทางด้านโฟมนั้นกลับพูดออกมาว่า ไม่เอาขี้เกียจฟังไม่ชอบ ทั้งยังบอกให้สามีนั้นเปิดช่องของตัวเอง
มามีเขาเล่นกีตาร์ให้ฟังไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจฟัง ไม่ชอบ ไม่เอาไม่ฟัง
ฟังหน่อยเถอะ เพลงเดียวเพลงเดียว
ไม่เอา
นิดเดียวตึ้งเดียว
ก็ไปเปิดไลฟ์ช่องตัวเองไหมอะ
ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตที่เข้ามาดูถึงกับคอมเมนต์เกิดเป็นประเด็นเกิดขึ้นอาทิ ต้องดูตอนเรื่องพูดไปฮันนีมูน ดูกริยาน้องผู้หญิงหลายครั้งแล้ว ใกล้กันจนดูแคลน ทำไมพอเปิดตัวแล้วเป็นแบบนี้อ่ะ หงอยตลอดเลยพระเอกกู บางเม้มบอกเขาขี้อาย แต่ตามดูทุกไลฟ์คุณเขาช็อตฟีลเจมส์ยิ้มแห้งทุกไลฟ์เลยอะเป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ